สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Public Bathroom Simulator หรือแมปจำลองการใช้ห้องน้ำสาธารณะ
โอ้
จริงๆ แล้วไม่ควรใช้คำว่า Public Bathroom ควรใช้คำว่า Restroom หรือ Toilet มากกว่า อันนี้เป็นความรู้ด้านภาษาอังกฤษนะเนี่ย และที่ผมสงสัยมากเลยก็คือปกติแล้วเนี่ยแมป Roblox มักจะมีแบบ Simulator นู้น Simulator นี้ Simulator นั้นที่เป็นแบบอะไรแบบมันแฟนตาซีหรืออย่างที่เราทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าจำลองการใช้ห้องน้ำสาธารณะนี่มันยังต้องจำลองอีกเหรอ อ่าแหละไหนๆก็เข้ามาแล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าห้องน้ำนี้มันทำอะไรได้บ้าง เมื่อพูดถึงห้องน้ำสาธารณะ หรือพูดถึงห้องน้ำห้าง สิ่งที่เรามักจะพบเจอหรือเราเองนี่แหละจะเป็นคนทำเองนั่นก็คือ การพูดคุยและแต่งหน้ากระจก เมาส์มอยหน้ากระจก และแต่งหน้าหน้ากระจกวิเชสก้าเธอเห็นรุ่นพี่คนนั้นในคณะสถาปัตย์หรือเปล่า อ๋อเห็นสิหน้าตาเขาหล่อมาก อืมฉันตามไอจีเขาด้วยแหละไหนๆมาแลกมาแลกกันสิ ก็นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นได้ในห้องน้ำผู้หญิงนะครับ คือการเมาส์มอย แต่เนื่องจากว่านี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ชายหญิงก็เข้ามาได้ เปรียบเสมือนที่นี่เป็นห้องน้ำบ้าน อ๋อ รู้แล้วทำไมเขาถึงใช้คำว่า public bathroom เพราะว่า bathroom คือห้องน้ำบ้าน public คือสาธารณะ รวมกันเป็นห้องน้ำบ้านสาธารณะ เพราะว่าห้องน้ำบ้านมันเข้าได้ทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วใช่ไหมอืมอย่างนี้นี่เอง โอเคเข้าใจแล้ว
Nice.
ตรงนี้มีโอ้โอ้ยลื่นหัวจะแตกไหมเนี่ย โอ้ยแม่บ้าน เออ โอ้ยมันลื่น แม่บ้านอยู่ไหนเนี่ย ผมต้องคุยกับแม่บ้านหน่อยแล้วทำไมเขาไม่เช็ดน้ำตรงนี้ให้มันเรียบร้อยเลยเนี่ย ไว้มันเลอะได้ยังไงกัน จะออกจากห้องน้ำไปแจ้งแม่บ้านอ้าว ออกไปได้ อันนี้อะไร เรามีกดถังขยะ อ๋อไม่มีอะไร เรายังในตัวเรายังไม่มีอะไร อุ๊ย อ้าว บอกแล้วนะครับ ให้แม่บ้านเช็ดให้เรียบร้อยไหมคนอาจจะลื่นตัวแตกแบบนี้ได้
Oh my god.
เอาละไหนๆก็เข้ามาห้องน้ำแล้ว เราก็ต้องใช้บริการห้องน้ำสักนิดนึงละกัน เอาเป็นห้องนี้ว่างอยู่แล้วปึ๊บโอ๊ยปึ๊บอ่ะอุ้ยน้ำนี้มันเขียว มีคนฉี่แล้วไม่กดเนี่ย โอ้โห โอ้อย่าอย่าเพิ่งใจเย็นครับ ห้องนี้มีคนเข้าอยู่ อย่าเพิ่งเข้า ผมเข้าอยู่ คือบอกเลยว่านะ เหตุการณ์ในภาพนี้เป็นเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นในโรงเรียนทำไมผมไม่เข้าใจว่าทำไมนักเรียนบางคนในโรงเรียนเขาถึงฉี่แล้วไม่กดเขาไม่เห็นใจคนมาใช้คนต่อไปหรือไง แล้วใครมาปีนข้ามหัวเนี่ย อ่ะ อ้าว เธอช้าเนี่ย อืม ฉันเข้าต่อแหละ อ้าว ไปแล้ว ในระหว่างที่ เออ เรามัวแต่บ่นนะครับเขาก็มากดชักโครกให้เรียบร้อย เอ้ย ใช้เสร็จยังเนี่ยฉันจะเข้า ฉันไม่ไหวแล้ว เออ เออ แป๊บหนึ่งครับ ผม ผมใช้ ผมใช้ ผมใช้ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะ ฉี่ปรี๊ด อันนี้เอฟเฟกต์เสียงฉี่เหรอ อ่าหลังจากที่เราฉี่ขี้หรืออึหรืออะไรก็ตามเสร็จแล้วเราก็ต้องกดให้เรียบร้อย ปั๊บกด อ่าทีนี้น้ำปัสสาวะเราก็จะนี่ลงสู่ท่อระบายน้ำเอ้ยเสร็จยังยังครับแป๊บหนึ่งอ่าหลังจากที่เราฉี่หรือทำธุระห้องน้ำเสร็จแล้วเราควรจะใช้ทิชชู่เช็ดมือ ปึ๊บอ่ะเช็ดมือหน่อยปั๊บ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  อ่าเช็ดมือแล้วก็ผมโยนทิ้งได้ไหมอ๋อโยนไม่ได้ด้วยเออดีเสร็จแล้วครับใครใช้ต่อใช้เลยครับเฮ้ยเสร็จหรือยังเนี่ยฉันไม่ไหวแล้วนะยังค่ะยังค่ะรอก่อนค่ะฉันใช้อยู่ค่ะนี่แหละนะวิธีการใช้ห้องน้ำสาธารณะมันก็จะวุ่นวายอย่างนี้แหละนะโดยเฉพาะห้องน้ำที่มีส้วมหนึ่ง สอง สามแค่สี่ส้วมแต่คนใช้เป็นล้านเลย
Oh my god.
อ่าหลังจากที่เราเช็ดอะไรเสร็จแล้วในห้องน้ำไม่มีถังขยะเลยเหรอแย่จังเราทิ้งข้างนอกก็ได้ทิ้งแล้วนะทิ้งทิ้ง อึบอุ๊ยอ้าวเอาเราเก็บกระป๋องจากถังขยะเก็บมาทำไม อุ้ยยังดื่มได้ด้วย เออเอออ่ะ ก็ว่าน้ำทำไมน้ำข้างในมันสีเหมือนชาเลยสงสัยไม่ใช่ชา
Oh my god.
หลังจากที่เราเข้าห้องส้วมเสร็จแล้วนะครับเราก็ควรที่จะล้างมือนะครับเพื่อความสะอาดและความอนามัยที่หยดตรงนี้ไม่ใช่หมากฝรั่งนะครับแต่เป็นสบู่เหลวปึ๊บกดหน่อยปึ๊บ <laughs> กดได้นะแต่มือไม่ยอมรับเอาว่าทำอย่างนี้แหละปึ๊บล้างมือ อ่ะกดสบู่เหลวเรียบร้อยแล้วก็ปึ๊บปึ๊บตอนนี้มือมันเต็มไปด้วยสบู่อ่ะล้างมือแบบรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นก๊อกน้ำแบบเซ็นเซอร์นะอืมน้ำถ้าเราเดินออกน้ำหยุดไหลไหมน้ำจะหยุดไหลไหมโอ้หยุดไหลด้วยแต่แต่คงจะดีเลยถึงแม้ว่าอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับแต่ว่าเราต้องกดอยู่ดีนี่กดอ่ะกดกดนี่กดกดมันทุกอันเลยนี่ให้เจ้าของห้างเสียค่าน้ำเล่น <laughs> คำเตือนระวังพื้นลื่นด้วยตอนนี้แม่บ้านพักเที่ยงกินข้าวอยู่แม่บ้านไม่ได้มาเช็ดพื้นต่อโอ้แล้วดูตั้งป้ายทำไมไม่ตั้งป้ายตรงนี้ล่ะแล้วไปยืนอะไรกันตรงนั้นมีอะไรไหมพอล้างมือเสร็จแล้วมือเราเปียกๆเราควรจะไปทำอย่างอื่นไม่คงจะไม่สะดวกใช่ไหมเป่ามือให้แห้งดีกว่า อืมโอ้โห ลมร้อนนี่มันผมไม่ได้เห็นเครื่องเป่ามือนี้นานแล้วเนี่ยผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมห้างสมัยนี้ถึงไม่ติดตั้งเจ้าเครื่องนี้มันมีประโยชน์นะมันมีประโยชน์อ่าจากที่มือเราแห้งแล้วเราก็ ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะหยิบได้ มันคือ ทิชชู่อีกแล้วเหรอ กฎการใช้ห้องน้ำนะคะห้ามถ่ายรูปห้ามเซลฟี่โอเคโดยเฉพาะห้องน้ำผู้หญิงนี่เซลฟี่กันจังเลยนะและนี่ก็คือสิ่งที่ผมสงสัยมาตลอดว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบเซลฟี่ในห้องน้ำผมไม่ค่อยเข้าใจเลยทิ้งทิชชู่ ทิ้งไม่ได้ ท่อ เอ้ย อันนี้ผมเห็นเหมือนไออะไรบางอย่าง อาจจะเป็นไอแอร์เย็นก็ได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเย็นดีตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นท่ออากาศที่แบบเชื่อมต่อกับแอร์ในห้างก็เป็นได้ เมื่อกี้ตอนผมมาเดินแถวนี้เหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่าง อู้ สวัสดีครับ ผมคือตุ๊กตานูบนะครับ ผมอยู่ในห้องน้ำนี้มานานแล้วไม่มีใครสังเกตเลย คุณอยากรู้เปล่าว่าผมมาแอบตรงนี้ทำไม แอะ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 ฉันรู้จุดประสงค์ชั่วร้ายของแก แกจะมาแอบ อุ๊ย กดได้ด้วย กดแล้วมีเสียงน่าจะเป็นจักรจี้ การจักรจี้เออหยุดเถอะหยุดจิ้มผมเถอะผมยอมแล้ว ต่อไปผมจะไม่ทำมองแล้ว เป็นเด็กเป็นเล็ก เอ้ย ในเมื่อแม่บ้านไม่มาเราก็ถูเองซะเลย โอ้ยมีคนวางให้แล้ว ตรงนี้พื้นเปียก แม้ก็จะมีคนวางลื่นไปหลายคนแล้วเนี่ย อ่ะไหนๆก็ได้แล้ว ผมส่องส้วมแต่ละห้องเลยดีกว่า อยากรู้ว่ามีอะไร เปิด เปิด อ่าเรียบร้อย ปึ๊บ ส้วม เอ้ยค้าง เดี๋ยว โอ้อ่ะหายค้างแล้ว เมื่อกี้ขาติดลง ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ใช้ใช้ใช้ห้องน้ำอยู่ใจเย็นใจเย็นคุณนาย ห้องนี้ไม่มีอะไร เป็นส้วมธรรมดา ธรรมดาสามัญไม่มีอะไร อ่าใช้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย ประตูเปิด เอาเปิดได้แล้ว อันนี้ไม่มีอะไร ห้องนี้ธรรมดา ห้องนี้ก็ธรรมดา ห้องนี้คงเหมือนห้องอื่นแหละ อุ๊ย โอ้โห แป๊บนึงนะ ผมขอดูห้องนี้หน่อย ห้องนี้นี่มี เอ้ย เดี๋ยว เราเข้าอยู่ใจเย็น โอ้ ดูเหมือนว่า ห้องนี้จะมีจิตรกรรมฝาผนังเพียบเลยนะครับ มี อุ๊ย อันนี้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลโก้ Roblox นะครับ ปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบ นี่คืออะไร แล้วนี่คืออะไร อะไรเนี่ย นำมันกลับคืนมา นำอะไรกลับคืนมา แล้วก็มีรูปวาดตรงนี้ มีหน้ายิ้ม มีการแปะสติกเกอร์ด้วย โอ้โห ขั้นกว่าของการ เอ่อ วาดจิตรกรรมฝาผนังคือการเอาสติกเกอร์มาแปะเลย มี game pass ด้วย ขอ game pass โยเทงโก อ่ะ ไม่มีอะไร อืม แต่ดูเหมือนว่าส้วมห้องนี้นี่นะ เอ้ย อ้าแต่แล้ว ผู้ชายตู้ ผู้ชายส่อง อ้า ไปแล้ว และนี่ก็จะเป็นสภาพห้องน้ำที่คุณสามารถพบเจอได้ในโรงเรียนทุกๆคน ผมเชื่อว่าห้องเรียนทุกๆคนจะต้องมีห้องน้ำที่มีจิตรกรรมฝาผนังแบบนี้อยู่เต็มไปหมด เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นรูท่ออะไรบางอย่างตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรด้วยอะ มีรู แล้วก็มีเหมือนจะเป็นโนมนะเนี่ย ตรงเนี้ย ชี้ลง ไม่แน่นะว่าห้องน้ำนี้มันอาจจะมีรูลึกลับที่จะพาเราทะลุไปยังมิติหรือถ้ำอะไรบางอย่างก็เป็นได้เนี่ยนะ มันก็แค่ห้องน้ำธรรมดาเราจะเพ้อเจ้ออะไรหนักหนา มีไอเทมขายในร้านนี้ด้วย แล้วมี point ด้วย แล้ว point มันหายังไง โอ้ โทรศัพท์ สมาร์ทโฟน อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วผมอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมผู้ชายเอ้ยผู้ชายผู้ชายทำไมผู้หญิงก็ถึงชอบเซลฟี่กันในในในห้องน้ำอ้าวนี่อ้าวนี่เราเล่นโทรศัพท์เองเหรอเนี่ย อืมไหนเช็ค Facebook เช็ค Twitter หน่อยสิ อืมดูเหมือนว่าวันนี้จะมีแฮชแท็กอะไรที่น่าสนใจอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยนะ ส่องส่องถ่ายรูป เอ้ยทำไมเขามีนูบติดตัวสี่ตัวเลยเอ้ยคนนี้ก็มีคนนี้ก็มีนี่เธอรู้เปล่ารุ่นพี่จากสถาปัตย์อ่ะอู้คนนั้นนะเขาฮอตมากเลยนะนี่ฉันมี ไอ จี ด้วยเอาไหมเดี๋ยวฉันส่งให้เธออุ้ยเอาซิเอาซิแหม หล่อเหลือเกินคนนี้ต้องติดตามซะหน่อยแล้วต้องกด follow และนี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับที่ผู้หญิงจะ เอ่อทำกันเวลาไปห้างห้องน้ำสาธารณะห้างห้องน้ำสาธารณะห้องน้ำในห้างสาธารณะเออนั่นแหละประมาณนั่นแหละเอาแหละยังไงห้างห้องน้ำสาธารณะในวันนี้ต้องขอตัวอำแล้วเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะอ่าโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายโยนาระนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ